ควันความดันต่ำอันตรายกว่าที่คิด วันนี้หมอเฟิร์นเอา ข้อมูลที่หลายคนอาจจะมองข้ามในเรื่องของเวลาที่เราไปโรงพยาบาลหรือว่ามีเครื่องวัดความดันที่บ้านแล้ววัดแล้วความดันต่ำ จริงๆแล้วไม่ใช่ทุกคนที่เป็นเรื่องปกติ วันนี้หมอเฟิร์นจะมาบอกคร่าวๆให้พร้อมวิธีแก้แล้วก็ต้นเหตุ ปัจจัยหลักๆที่ทำให้คุณความดันต่ำ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะ ที่มีความดันต่ำแล้วมีอาการเหล่านี้ก็คือเวียนหัวง่ายหน้ามืดบ่อยอ่อนเพลียวันไหนนอนพอนอนมาเต็มๆแล้วตื่นมาก็ยังรู้สึกอ่อนเพลียอยู่ให้ฟังให้ดีเพราะความดันต่ำอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขที่วัดได้จากความดันแต่มันอาจเป็นสัญญาณที่ร่างกายของคุณกำลังมีปัญหาอยู่ลึกๆที่คุณอาจจะมองข้ามไปโดยที่ไม่รู้ตัว ความดันต่ำในที่นี้คือเท่าไหร่อ่ะถ้าค่าความดันของคนปกตินะตัวบนจะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตัวล่างจะประมาณแปดสิบเนาะแต่ถ้าความดันสูงขึ้นมาถ้าต่ำกว่านี้ก็คือความดันต่ำแต่ถ้าความดันสูงก็จะ มากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบขึ้นไปละอ่ะก็เช็คดูถ้าคุณความดันไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบตัวบนแล้วตัวล่าง น้อยกว่าแปดสิบแบบยกตัวอย่างอย่างคนความดันแบบหกสิบ หนึ่งร้อยอะไรอย่างเงี้ยต่ำๆเลย แล้วเพลียด้วยให้เช็คให้ดีเนาะไหนใครในที่นี้ที่ฟังอยู่เป็นความดันต่ำบ้างพิมพ์เป็นมาหน่อยเดี๋ยวหมอเฟิร์นบอกวิธีแก้แล้วสาเหตุคร่าวๆให้อ่ะแล้วอาการมันเป็นอย่างไรบางคนไม่รู้ว่าความความดันฉันต่ำหรือไม่ต่ำเพราะว่าไม่เคยวัดเนาะอ่ะอาการ อาการคร่าวๆก็คือ ลุกขึ้นเร็วๆแล้วเหมือนบ้านหมุน อืมเพราะหลายคนถ้าไม่ได้ความดันต่ำขนาดนั้นลุกเร็วเนี่ยมันระบบเลือดไหลเวียนได้อยู่แล้วจะไม่ได้เวียนหัวหรือบ้านหมุนหรืออีกข้อก็คือเนี่ยคุณดูจากข้างบนได้เพลียตลอดเวลานอนแปดชั่วโมงขึ้นไปสิบชั่วโมงแล้วตื่นมาก็ยังเพลียอยู่อีกอาการหนึ่งก็คือมักมีอาการใจสั่นมือเท้าเย็นเหมือนใจมันเต้นตุบๆเนาะ <laughs> ต่อไปก็คือหลงลืมง่ายคิดอะไรก็คิดไม่ออกทำไมแบบ มันนึกไม่ได้อะมันนึกไม่ออกอะเพิ่งเพิ่งผ่านไปไม่กี่วันเองแบบเนี้ย ถัดไป มีอาการแบบคล้ายจะเป็นลมเวลาที่เราต้องยืนนานๆเนาะแบบบางคนไม่ไหวแล้ว รู้รู้เลยว่าเป็นอาการของความดันต่ำอ่ะ ถ้าคุณเคยเป็นแบบนี้นะ มันอาจจะมีภัย เงียบเกี่ยวกับสุขภาพแอบแฝงอยู่ซึ่งเป็นสัญญาณที่ร่างกายกำลังเตือนขึ้นมาละให้คุณไปเช็คเพิ่มเพื่อที่จะดูแลร่างกายตอนนี้ยังทัน แต่ประเด็นคือมันมีสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าพอเป็นความดันต่ำก็แก้อย่างนั้นอย่างนี้สิเดี๋ยวหมอเฟิร์นบอกว่าสิ่งที่คนเข้าใจผิดบ่อยๆมันมีอะไรบ้างเนาะ ไหนใครฟังถึงตรงนี้แล้วมีอาการด้านบนนี้บ้างพิมพ์มีมาให้หมอเฟิร์นหน่อยเดี๋ยวหมอเฟิร์นบอกว่าแล้วสิ่งที่เรามักเข้าใจผิดมีอะไรบ้างอ่าโอเคขอบคุณที่ช่วยกันคอมเมนต์ค่ะอ่ะเดี๋ยวหมอเฟิร์นค้างไว้ก่อนละกันเผื่อคุณเพิ่งเข้ามาฟังเนาะ คนที่ความดันต่ำคือต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ลงไป อ่า มีแบบแค่หนึ่งร้อยหกสิบ อะไรอย่างนี้ เพราะว่าความดันปกติ ค่าเฉลี่ยทั่วไปนะก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ อาการคือด้านบนนี้ ถ้าคุณเข้าข่ายมีให้เช็ค เดี๋ยวหมอเฟิร์นบอกวิธีแก้ ถัดไปเราจะมาพูดถึงความเข้าใจผิดที่คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดแล้ว แก้แบบผิดๆ ยิ่งทำให้อาการแย่ลงเข้าไปอีกอ่ะ อันดับแรกเลย เป็นความดันต่ำ เขามักแนะนำให้ไปกินเกลือเพิ่มใช่ไหม ต้องกินเค็มเยอะๆ ผิดนะ ไม่ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กินเค็ม กินเกลือเพิ่ม ช่วยได้ แต่เราต้องมีความรู้ด้วย เพราะถ้าเราไม่รู้แล้วเราไปกินเกลือขาว เกลือขัดสีที่มันแปรรูปมาเยอะๆ ที่มันไปฟอกขาวเนี่ย อาจทำให้คุณเนี่ย ร่างกายคุณเนี่ยขาดแร่ธาตุยิ่งกว่าเดิม แล้วไปเพิ่มภาระให้ไตทำงานหนักอีก ดังนั้นเราต้องเลือกเกลือด้วย ไม่ใช่บอกให้ไปกินเค็มเพิ่มเพื่อรักษาสมดุลเกลือแร่เนี่ย ต้องกินให้ถูกเพราะกินเกลือผิดชีวิตก็เปลี่ยนเหมือนกัน ต้องเลือกเกลือที่ยังให้แร่ธาตุอยู่ ไม่ใช่เกลือแปรรูปเยอะๆ อย่างเกลือขาวที่เราเห็นทั่วไปที่ราคาถูกๆตามท้องตลาดนั่นแหละ เดี๋ยวหมอเฟิร์นบอกให้ว่าต้องเลือกเกลือแบบไหนเนาะ โอเค ข้อความเชื่อถัดไปเวลาคนรู้สึกอ่อนเพลีย แล้วแบบความดันต่ำแน่เลย หรือไม่ก็น้ำตาลต่ำ แล้วคิดว่าน้ำหวานเนี่ยจะช่วยได้ ไม่ถูกต้องเสมอไปนะ ถ้ามาจากความดันต่ำ ผิด เพราะว่าเวลาคุณไปโดบน้ำตาล น้ำหวาน น้ำชงต่างๆเนี่ย มันจะทำให้น้ำตาลใน เลือดของคุณพุ่งสูงแบบสวิงเลย แล้วให้พลังงานคุณแค่ชั่วคราว พอมันสูงปุ๊บ มันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่ออินซูลิน ที่ไปจัดการไม่ให้มันสูงจนเกินไป ไปปรับสมดุลน้ำตาล แล้วไปดึงน้ำตาลลงมา ทำให้น้ำตาลคุณลงฮวบลงมาแบบนี้เลยนะ พอน้ำตาลลงอย่างรวดเร็วเนี่ย เลยทำให้คุณกลับมาเพลียเหมือนเดิม พอฤทธิ์น้ำตาลหมด ก็เพลียเหมือนเดิม ยิ่งแย่กว่าเดิม แล้วอีกกรณีหนึ่ง อ่อนเพลีย อยากกาแฟมาก ขอกาแฟหวานๆ อร่อยๆ ชงเข้มๆ อะไรเงี้ย คาเฟอีนหนักๆ คั่วเข้มๆ การกินคาเฟอีนที่เยอะเกินไป แล้วกินในขณะที่เราเองก็รู้ตัวว่าเราอ่อนเพลีย กินเพื่อจะแก้ที่ปลายเหตุตรงนี้ คาเฟอีนช่วยกระตุ้นให้ร่างกายตื่นตัวได้ชั่วคราว แต่หลังจากนั้น คุณก็จะเพลียลงมาเลย พอฤทธิ์ของคาเฟอีนหมด ดังนั้น ถ้าไปกินตอนนี้ไม่แนะนำเนาะ เดี๋ยวบอกให้ว่าต้องทำอย่างไร ถ้าคุณเพลีย หรือว่ารู้สึกว่าความดันต่ำ น้ำหวานกับคาเฟอีนไม่ใช่คำตอบ อย่างที่หลายคนทำกันประจำ ข้อถัดไปที่เป็นความเชื่อผิดๆ หมอเฟิร์นขอบอกความเชื่อผิดๆก่อน ก่อนที่จะไปวิธีแก้เนาะ จะได้รู้ว่าเราทำอะไรผิดไปบ้าง จะได้เข้าใจตรงกัน ข้อสาม บางคนบอกว่าคนที่ผอมหรือคนตัวเล็กอย่างหมอเฟิร์นเนี่ย ความดันต่ำอยู่แล้วล่ะ จริงๆมันก็จริงแต่ว่าไม่ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะมีส่วนบ้างแต่ไม่ใช่ทั้งหมด จริงๆแล้วความดันที่ต่ำเนี่ย อาจเกิดไม่ได้เกิดจากแค่คุณตัวเล็กตัวผอมแต่อาจเกิดจากระบบไหลเวียนเลือดที่ผิดปกติหรือฮอร์โมนในร่างกายผิดปกติไม่ได้เกี่ยวกับน้ำหนักตัวหรือรูปร่างโดยตรงเสมอไปไม่ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีส่วนนิดหน่อยแล้วแต่คนไป แล้วความดันต่ำเนี่ย มันเป็นสัญญาณของสุขภาพด้านไหนได้บ้างที่หมอเฟิร์นยังไม่ได้บอกอ่ะคุณมาฟังข้อแรกเดี๋ยวหมอเฟิร์นขอ เอาอาการออกไปก่อนเนาะ ข้อแรกเลย เป็นปัญหาจาก ไทรอยด์ของเราได้ก็คือคนที่มีภาวะ ไทรอยด์ต่ำหรือภาวะพร่องไทรอยด์หรือภาษาอังกฤษ hypothyroidism นั่นเอง คนที่มีฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำจะมีอาการรู้สึกอ่อนเพลียขี้หนาวรู้สึกแบบเฉื่อยชาไม่กระฉับกระเฉงเพราะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำแล้วความดัน เลยส่งผลให้ความดันต่ำด้วยได้อันนี้ข้อแรกคุณต้องไปเช็คเวลาตรวจสุขภาพประจำปีก็ไปตรวจไทรอยด์ด้วยจะได้รู้ว่าไอ้ที่ฉันความดันต่ำเนี่ยมันมาจากฮอร์โมนที่ผิดปกติตรงนี้หรือไม่แล้วค่อยไปแก้ไม่ใช่ความดันความดันต่ำแล้วก็ เอะอะกินน้ำหวานกินคาเฟอีนแบบนี้เนาะ ข้อที่สอง มาจากปัญหาสุขภาพด้านไหนขาดเกลือแร่ที่สำคัญที่ร่างกายต้องการร่างกายเราไม่ได้ต้องการเกลือแร่เยอะก็จริงแต่เป็นเกลือแร่ที่ขาดไม่ได้ใช้น้อยแต่ใช้นะใช้นานๆเนาะไม่ได้แบบต้องการเหมือนวิตามิน อะไรต่างๆแบบ A B C อะไรพวกนี้ที่ต้องการเยอะๆแต่เกลือแร่ต้องการโดสนิดเดียวแต่ถ้าขาดไปเสียสมดุลได้เช่นกันอ่ะ เกลือแร่ที่จำเป็นต่อร่างกายในเรื่องนี้ก็คือ โพแทสเซียม แมกนีเซียมโซเดียมคล้ายๆกับคนที่ความดันสูงเลยเพราะ โพแทสเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ย แล้วก็โซเดียมเนี่ย เขาไม่ได้ปรับให้ลงมาหรือสูงแต่เขาปรับสมดุลความดันในร่างกาย โพแทสเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ยทำให้หัวใจถ้าคุณขาดนะหัวใจคุณจะเต้นผิดจังหวะแล้วอาจก่อให้เกิดระบบประสาททำงานผิดปกติร่วมด้วยส่วนโซเดียมเป็นแร่ธาตุสำคัญ บางคนกลัวโซเดียมไม่กินเค็มไม่เติม <laughs> ไม่อะไรเลยอะไรก็ไม่กินกินจืดอะไรเงี้ย เป็นแร่ธาตุสำคัญถ้าคุณขาดไปเลยเนี่ย คุณจะเสีย ร่างกายจะขาดสมดุล การเอ๊ะเดี๋ยว ตัวที่ควบคุมปริมาณของเหลวในร่างกายอะถ้าคุณไม่มีถ้าคุณขาดโซเดียมนะแล้ว มันควบคุมความดันโลหิตด้วยถ้าขาดโซเดียมใครที่เสี่ยงขาดโซเดียมอย่างที่บอกว่าคนที่ดื่มน้ำเยอะเกินไปแล้วไม่เติมเครื่องดื่มเกลือแร่เลยก็คือขับออกทางปัสสาวะหมดเลยแร่ธาตุอะไรวิตามินอะไรก็ออกไปด้วยกันเนาะที่ละลายน้ำได้ สองคือคนที่ออกกำลังกายหนัก คนที่แบบ เสียเหงื่อหนักๆไปวิ่งมาราธอนเล่นกีฬาหลายชั่วโมงหรือว่าทำงานอะไรที่เป็นตากแดดแล้วเสียเหงื่อมากๆอันเนี้ยมีความเสี่ยงที่จะขาดเกลือแร่ในร่างกายต้องกินเสริมเข้าไปด้วยหรือคนที่กินอาหารคลีนจัดไม่เติมเกลือเลยสักกะเอะอันนี้ก็มีผลอาจจะขาดแร่ธาตุโซเดียมได้อีกกรณีหนึ่งก็คือคนที่ใช้ยาขับปัสสาวะคนที่แบบมีภาวะหรือคนที่มีภาวะไตทำงานผิดปกติยาขับปัสสาวะก็คนที่ความดันเบาหวานไขมันอะไรเงี้ยอาจจะมียาขับปัสสาวะเข้ามาช่วยเนาะก็สำรวจตัวเองอาจจะขาดแร่ธาตุนี้แล้วทำให้ความความดันยิ่งตกก็ได้ วิธีแก้ในข้อนี้ถ้าคุณขาดเกลือแร่ที่สำคัญนะคุณก็เติมเกลือแร่เข้าไปตรงๆเลยดื่มน้ำแร่ ก็ได้ก็มี แร่ธาตุต่างๆอยู่ในน้ำแร่แล้วก็ผสมเกลือเกลือชนิดที่แนะนำในเรื่องนี้ไม่ใช่เกลือขาวนะเป็นเกลือชนิดนี้ ฮิมาลายันหรือว่าเกลือ Celtic salt สองตัวนี้เกลือนี้ก็หรือว่าเกลือเทาอะไรที่เราเรียกกันเนี่ยมันเป็นเกลือจากธรรมชาติเกลือพวกนี้จะมีแร่ธาตุอยู่เยอะแล้วก็ มีสารอาหารต่างๆมันเป็นเกลือจากธรรมชาติที่ไม่ไปผ่านการแปรรูปขัดสีฟอกขาวอะไรทั้งหลายเนาะอ่าก็แนะนำเกลือสองอันนี้กินเท่าไหร่คนปกติปกติก็จะแนะนำหนึ่งช้อนชาแต่ถ้าคุณเสียเหงื่อหรือว่าอะไรเงี้ยก็อาจจะหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชาถึงหนึ่งครึ่งหนึ่งกับอีกครึ่งช้อนชาอย่างนี้ก็ได้อันนี้แต่ละวันที่เราต้องการนะถ้าคุณแบบไม่ได้ไปกิน แปรรูปมาม่าอะไรโซเดียมสูงๆปกติกินคลีนอยู่แล้วก็ควรจะกิน ครึ่งช้อนชาหรือหนึ่งช้อนชาต่อวันก็ได้เพื่อให้ร่างกายยังคงสมดุลแร่ธาตุโซเดียมในร่างกายได้ดีอ่ะเกลือสองอันนี้คุณก็ไปหาซื้อติดบ้านไว้ก็ได้บางคนกินแล้วก็อาจจะมีพลังมากขึ้นก็ได้ไม่รู้ว่ากินคลีนจัดๆแล้ว แร่ธาตุจะไม่สมดุลมาก่อนเนาะไลฟ์นี้ บอกเลยว่าข้อมูล ที่หมอเฟิร์นเขียนมาคือ สุดๆละ ถ้าชอบอย่าลืมแชร์นะคะถ้าคุณได้ประโยชน์ไปเผื่อบางคนมีปัญหาแล้วไม่รู้มาก่อนก็แชร์ไปให้เพื่อนของคุณรู้เยอะๆเลยคนจะได้มีความรู้เรื่องสุขภาพเยอะๆเนาะ ถัดไป อันนี้เลยแล้วโซเดียมเอ้ยแล้วโพแทสเซียมกับแมกนีเซียมเสริมได้จากที่ไหนอ่าเดี๋ยวหมอเฟิร์นขึ้น รูปอาหารให้เนี่ยแมกนีเซียมก็จะมีตามกล้วยตามถั่วต่างๆเยอะแยะแล้วก็เนื้อสัตว์มีถ้าคุณกินไม่ค่อยขาดอยู่แล้วล่ะ ส่วนโซหรือถ้าเครื่องดื่มที่มีเยอะๆเลยนะ ก็น้ำมะพร้าวอย่างนี้ก็ได้อันนี้ก็ผักที่มีโพแทสเซียมเยอะๆอาหารที่มีโพแทสเซียมเยอะๆก็มีพวกเนื้อสัตว์อ่ะมีเยอะอยู่แล้วแต่ถ้าคุณกินคลีนคุณอาจจะกินมันหวานกินกล้วย อะไรแบบนี้มะพร้าวน้ำมะพร้าวแบบนี้ก็ได้ วันไหนความความดันต่ำๆลองซื้อน้ำมะพร้าวกินอ่าแล้วลองดูว่าจะสดชื่นขึ้นไหม หรืออาหาร อ่าเมื่อกี้มีอะไรอะโวคาโดกล้วยน้ำมะพร้าวผักใบเขียวเมล็ดฟักทองอะไรอย่างนี้ก็มี หรือถ้าเกลือก็เกลือสองชนิดอย่างที่บอก ข้อถัดไป ปัญหาสุขภาพที่เป็นภัยเงียบทำให้คุณความดันต่ำก็คือมีภาวะเลือดจางจากการขาดธาตุเหล็กหรือวิตามิน บี สิบสอง นี่ก็เป็น อันตรายที่แฝงอยู่ที่ทำให้คุณความดันต่ำได้ทำให้ เลือดอาจจะไปเลี้ยงส่วนต่างๆโดยเฉพาะส่วนปลายเนี่ยไม่พออาจจะถ้าอันตรายเลยนะก็คือไปเลี้ยงสมองไม่พอแล้วคุณทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมึนงงไม่มีแรง คุณก็ ไปเสริมตัวที่ขาดธาตุเหล็กต่างๆจากเครื่องในหรือว่ากินผักสีเขียวเข้มก็จะให้เยอะ บี สิบสอง ถ้าไม่รู้จะไปกินที่ไหนก็กินเสริมก็ได้เป็นออร์แกนิกก็ได้เหมือนหมอเฟิร์นหมอเฟิร์นก็มีวิตามิน B รวมอันนี้ไว้กินอยู่เนาะก็จะมีวิตามินทั้งหมดเลยมี บี สิบสอง ด้วย ถ้าใครที่แบบไม่ชอบกินเครื่องในผักใบเขียวเข้มก็ไม่ค่อยกินก็กินเป็น B เสริมแต่แนะนำให้เลือกเป็นออร์แกนิกเพราะว่าจะได้ปลอดสารเคมีกินได้ยาวๆไม่ต้องมากลัวนั่นกลัวนี่ไม่ต้องมาพักอะไรอย่างนี้ใครสนใจก็พิมพ์ว่าวิตามิน B รวมได้เลยเดี๋ยวให้น้องแอดมินส่งรายละเอียดให้ ข้อที่สี่ ภัยเงียบแฝงที่ทำให้คุณความดันต่ำก็คือ มีระบบไหลเวียนเลือดที่ผิดปกติ ข้อนี้ สังเกตว่าคุณเวลาลุกเร็วๆเนี่ยคุณจะแบบเวียนหัวหน้ามืดเลยอ่าอันเนี้ยเป็นทรายหนึ่งเป็นสัญญาณหนึ่งที่มีระบบไหลเวียนเลือดผิดปกติมีเส้นเลือดขอดอะไรอย่างนี้ แล้วก็เวียนศีรษะบ่อย ให้ลุกช้าๆขยับร่างกายช้าๆแล้วออกกำลังกายมากขึ้นเพื่อให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น แล้วก็หรือทำโยคะเดินช้าอะไรก็ได้ที่มันกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตเนาะ ข้อนี้ง่ายนิดเดียวข้อสุดท้ายละที่เป็นภาวะแฝงของการที่ทำให้คนเราความดันต่ำก็คืออาจมีภาวะสมองขาดเลือดชั่วคราวแต่นี่ไม่ได้เป็นทุกคนนะบางคนแต่ว่าหมอเฟิร์นเอามาเพราะว่าบางคนอาจจะมีภาวะนี้ก็ได้ซึ่งภาวะเนี้ยอันตรายที่สุดเพราะว่าเป็นภัยเงียบของโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกที่เรากลัวกันเนาะ คนที่มีความดันต่ำมากๆเนี่ยแน่นอนว่าสมองเลือดต่างๆจะไหลเวียนได้ไม่ดีแล้วเสี่ยงที่สมองจะขาดเลือดโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่หกสิบบวกขึ้นไปอะไรอย่างนี้ก็ให้ตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีแล้วตรวจให้ครอบคลุมทั้งฮอร์โมนทั้งถ้ายิ่งดีนะตรวจวิตามินที่ขาดด้วยจะได้เสริมได้ถูกอ่าอันนี้ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่อาจทำให้คุณความดันต่ำไม่รู้ตัว สรุปละกันถ้าเผื่อใครเพิ่งมาฟังใน ตอนนี้ ความดันต่ำที่อันตรายกว่าที่คิดอาจมีภัยเงียบจาก ปัญหาลึกๆภายในตัวเรา สรุปก็คือความดันต่ำไม่ใช่เรื่องเล็กที่เรื่องเล็กที่เราต้องมองข้ามอาจเป็นสัญญาณ จากภายใน การกินเค็มแบบผิดๆไปกินเกลือขาวที่แปรรูปฟอกสีอะไรเงี้ยทำร้ายไตมากกว่าที่คิด เกลือที่ช่วยได้คือเกลือฮิมาลายันกับเกลือเซลติกซอลต์เนาะก็ไปหาเอาเกลือเทาอะไรทั้งหลายที่เป็นเกลือธรรมชาติเพราะจะมีแร่ธาตุมาช่วยปรับสมดุลความดันเลือดของเราได้ด้วย น้ำหวานกับคาเฟอีนไม่ใช่คำตอบเวลาคุณเพลียความดันตก มันกินเข้าไปมันช่วยได้ชั่วคราว มันไม่ได้ช่วยระยะยาว แล้วหนำซ้ำมันยังส่งผลเสียหลังจากนั้นอีกทำให้ มีพลังชั่วคราว น้ำตาลพุ่งสูงปี๊ดเลย แล้วก็โดน โดน อินซูลินจับตกลงมายิ่งเพลียกว่าเดิมอ่าก็ยิ่ง อ่อนเพลียยิ่งกว่าเดิมก็คือ เสียมากกว่าดี เอางี้ ให้คุณไปกินน้ำแร่แล้วก็เพิ่มเกลือเข้าไปหรือไปเพิ่ม โพแทสเซียมแมกนีเซียม เข้าไปในมื้ออาหาร แค่นี้หรือหรือคิดไม่ออกกินลองดื่มน้ำมะพร้าวดูก็ได้น้ำมะพร้าวไม่ต้องไปใส่หวานเพิ่มเนาะเพราะปกติมะพร้าวก็หวานอยู่แล้ว ส่วนอีกกรณีอาจจะเป็นจากฮอร์โมนไม่สมดุลก็ไปตรวจฮอร์โมนไทรอยด์ดูว่ามีภาวะให้ฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำไหมแล้วก็ไปแก้ที่ไทรอยด์อ่าอาจทำให้ ฮอร์โมนเอ้ยอาจทำให้ความดันต่ำเนี่ย <laughs> วันนี้พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะคะ <laughs> แต่ว่าตั้งใจอยากจะให้คุณได้ประโยชน์ที่สุดก็เลยอาจจะมีข้อมูลเยอะนิดนึงแต่ว่าถ้าฟังจบแล้วคุณมีปัญหานี้อยู่ช่วยได้แน่นอนแก้ได้ด้วย แก้ที่ถูกต้องก็อย่างที่บอกไปทั้งหมดเนาะมาฟังย้อนหลังก็ได้เพราะหมอเฟิร์นไม่ลบไลฟ์ ใครที่มีอาการเหล่านี้อยู่อย่างที่บอกไปต้นไลฟ์ว่าลุกขึ้นเร็วๆแล้วบ้านหมุนเพลียตลอดเวลานอนเท่าไหร่ก็ยังเพลียอยู่ใจสั่นมือเท้าเย็นหลงลืมง่ายคิดอะไรไม่คิดอะไรก็คิดช้าคิดไม่ค่อยออกเวลายืนนานๆก็เพลียคล้ายจะเป็นลมเนาะก็ลองปรับพฤติกรรมตามที่หมอเฟิร์นบอกไปดูแล้วดีขึ้นยังไงก็ค่อยเขียนมาเล่าให้กันฟังก็ได้ในไลน์หรือในในคอมเมนต์ในไลฟ์นี้ก็ได้ ถ้าไลฟ์นี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดหัวใจเยอะๆแล้วก็แชร์ไลฟ์นี้ออกไปให้เพื่อนของคุณคนที่คุณรักรู้ด้วยเนาะเผื่อคนที่กำลังมีปัญหาในเรื่องนี้อยู่จะได้รู้แล้วเอาไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแก้ไขได้อย่างถูกถูกจุดตรงจุดเพราะอย่าลืมว่าปัญหานี้อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กๆก็จริงแต่ในอนาคตถ้าคุณไม่แก้ไขมันอาจก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพระดับใหญ่ได้เลยนะดังนั้นแก้ตั้งแต่ตอนนี้ดูแลสุขภาพในวันนี้ไม่มีคำว่าสายถ้าเราดูแลตั้งแต่วันนี้ที่เรายังไม่เป็นอะไรที่เรายังแข็งแรงอย่าไปพึ่งอย่าไปเห็นความสำคัญในตอนที่เราแบบว่า ไม่มีแรงลุกไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยมัน ไม่ไม่พูดดีกว่าเนาะอ่ะให้ดูแลตั้งแต่วันนี้ดีกว่า ส่วนใครที่อยากสนใจวิตามินเนาะเห็นเนาะเห็นคุณคียาพิมพ์วิตามิน บี รวมเดี๋ยวให้น้องแอดมินส่งรายละเอียดให้ทางข้อความนะคะ Facebook ส่วน YouTube ถ้าสนใจให้พิมพ์ไปที่ ไลน์ แอด แอด หมอเฟิร์นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องให้น้องแอดมินส่งตัวอย่างให้ดู ดูยี่ห้อไหนก็ได้ ให้ให้เขาเป็นออร์แกนิก บอกที่ไปที่มาชัดเจนว่าวิตามินเขาทำมาจากอะไรบ้างเนาะ ให้มันปลอดภัยดูสัญลักษณ์ตรงนี้ก็ได้ ออร์แกนิก ยู เอส ดี เอ ตรงนี้เนาะ โอเค ส่วนใครที่ชอบความรู้แบบนี้แล้วอยากจะเข้าใจเรื่องวิตามินแร่ธาตุมากขึ้นกว่าเดิม ทั้งที่จำเป็นต่อร่างกายจริงๆนะ ไม่รวมอันที่แบบว่า มาตามกระแสเนาะหมอเฟิร์นเขียนแต่อันที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้จริงๆ ยี่สิบเจ็ด ชนิด อ่านเพิ่มเติมได้ในหนังสือเล่มนี้ อาหารเสริมสามัญประจำบ้าน อันนี้เปิดให้สั่งจอง รอบที่สามแล้วนะ <laughs> ขายดีมาก ขอบคุณทุกคนมากที่สั่งจองกันเข้ามาเนาะ เล่มนี้เลย หมอเฟิร์นเขียนเอง สามร้อย กว่าหน้า ทำนานมาก แล้วก็เป็นเล่มที่ขายดีที่สุดละในบรรดาเล่มทั้งหมดของหมอเฟิร์น ตัวนี้เปิดให้จองรอบที่สามแล้ว ก็พิมพ์มาจำกัดแค่หนึ่งร้อยเล่มเท่านั้นเนาะ ก็มีคนสั่งจองมาเยอะแล้วใครที่สนใจอยู่ต้องรีบจองแล้ว เพราะว่าถ้าไม่ทันรอบนี้ก็อีกหลายเดือนเลยกว่าจะพิมพ์ใหม่อีกครั้ง ก็สนใจก็พิมพ์ว่าหนังสืออาหารเสริมก็ได้ ก็จะมีเคล็ดลับการดูแลตัวเอง มีวิตามินที่หลักๆเลยก็คือมีวิตามินแร่ธาตุ ยี่สิบเจ็ด ตัว แล้วก็มี มีการรับประทานอาหารเสริมเพื่อป้องกันโรคยอดฮิตอย่างเบาหวาน ความดันไขมันเกาต์กระดูกพรุน หัวใจ ความดัน ไมเกรน ไทรอยด์ รูมาตอยด์ ภูมิแพ้ ซึมเศร้า มะเร็งเต้านมมีในนี้หมดเลย ยี่สิบ กว่าโรคยอดฮิตในประเทศไทยว่าต้องกินวิตามินตัวไหนเสริมตัวไหนขนาดปริมาณเท่าไหร่ แล้วมีงานวิจัย support ว่ายังไงบ้าง แล้วงานวิจัยนี้เนี่ยเป็น งานวิจัยระดับใหญ่ทั้งนั้นเลยที่รวบรวมมาให้ ก็ จริงๆเล่มนี้ถูกไปเลย <laughs> เล่มละพันกว่าบาท ถ้าเทียบกับคุณต้องไปเสียเงินซื้ออาหารเสริมวิตามินที่ไม่ได้คุณภาพ คุณภาพต่ำแล้วยังเสี่ยงสารเคมีที่ปนเปื้อนมาอีก อันนี้ก็จะบอก เบื้องลึกเบื้องหลังของวงการอาหารเสริมด้วยแหมว่าเขามี เบื้องหลังยังไง ใครที่ได้เล่มนี้ไปก็โชคดีมาก ใครสนใจก็สั่งขอรายละเอียดที่น้องแอดมินได้เนาะ โอเค วันนี้ถ้าไม่มีคำถามใดๆ เราก็มาเจอกันใหม่ วัน วันถัดไปเนาะ ใครที่ชอบก็พิมพ์ชอบมาก็ได้ หรือว่าอยากให้หมอเฟิร์นมาไลฟ์เรื่องไหนอีกก็พิมพ์ ปัญหาสุขภาพของคุณไว้ที่ไลฟ์ก็ได้หมอเฟิร์นอ่านทุกคอมเมนต์เลย และถ้ามีคนสนใจเยอะๆ ก็จะ ไลฟ์บอกข้อมูล insight ข้อมูลวิชาการ ข้อมูลเกี่ยวกับการกินอาหารเป็นยา วิตามินต่างๆ ที่เราจะเน้นใช้ยาให้น้อยที่สุดถ้าไม่จำเป็น อ่า ถ้าใครตามหมอเฟิร์นจะรู้ดีว่าเราจะใช้อาหารเป็นยา หรือถ้าอาหารโดสไม่พอแล้วคุณขาดสารอาหารมากๆ ก็อาจจะต้องใช้วิตามินช่วยแบบนี้ก่อนที่จะไปใช้ยา เพราะว่าการใช้ยายาเขาถูกออกแบบให้มารักษา ไม่ใช่รักษา ให้บรรเทาที่ปลายเหตุ ไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุเนาะ เราก็จะมาดูว่าโรคแต่ละโรคเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุใด แล้วไปแก้ที่ต้นเหตุ แล้วใช้วิตามินหรืออาหารตัวไหนช่วยเพื่อให้คุณบำรุงแล้วก็หายดีได้บ้าง หรือใครอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพต่างๆ ก็ทักไปที่ ไลน์ แอดก็ได้ว่าควรกินตัวไหนดีคะ หมอเฟิร์นมีอาการแบบนี้ เป็นโรคนี้อยู่อยากหาย ต้องดูแลตัวเองยังไงก็ทักไปตรงนี้ก็ได้ อ่า หมอเฟิร์นก็จะตอบให้ แต่อาจจะบางทีก็นานหน่อย แต่ก็ตอบทุกคนที่ทักมาเนาะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาไลฟ์ เอ้ย <laughs> ขอบคุณตัวเองที่มาไลฟ์สิ หมอเฟิร์นมาไลฟ์ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเนาะ ถึงแม้จะมาดูย้อนหลังก็ไม่เป็นไร ขอบคุณมากๆที่มาดูมาพูดคุยกัน ขออวยพรให้คุณมีความดันที่ดี อยู่ในเกณฑ์ปกติ มีสุขภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆ มีหน้าที่เด็กลงเด็กลงไปด้วยกัน รักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ